ค่ะ ยายต้อย บ้านนอก มาพบมาพ้อกับพี่กับน้อง
คือกันยายบ่ขึ้น เรียนบ่ขึ้น เดี๋ยวลองไปไล่ดูนะ เออ ไปไล่เบิ่ง เดี๋ยวค่อยสิเข้าไปเร็ว ไปไล่ดู เดี๋ยวค่อยเข้าไป มันจะขึ้นไหม วันนี้ค่อยขึ้น มันเป็นแปลกๆ อะนะ
ขึ้นแล้วนะแม่หน่อย
โอ้ย นี่จะไหนกูนอนสร้างแล้ว
ติดบ่แล้ว
ลองไปขึ้นดู ขึ้นแล้วนะแม่หน่อย เอ้าเหรอ นั่นเห็นไหม แม่ต้อยสั่ง เดี๋ยวต้องเข้าไปดู
ก็ไม่เห็นมีมงกุฎนะ
เออ แปลกเนาะยายเนาะ
แต่ของแม่หน่อยมี
โอ้ นี่
สวัสดีทั้ง 46 ล้านดวงตานะจ๊ะ
มีบ่ มีเพชรบ่ ยายเขาเรียกเพชรเด้ยาย ก็ไม่เห็นมีมงกุฎ อ๋อ
แฟเบิดตัวยายบ่ทันเอามา
บ่ แต่คิดว่าถามอยู่นะ ยายบอกว่ามันบ่มี
เออ
เด้ บ่มี ต้องได้
เออ อันกำมาเอา เว้าพื้นให้มันเหลือ มันบ่เหลือดอกยาย มันบ่เหลือ มันบ่เหลือ มันบ่เหลือดอก
กินแต่กาแฟ กินยาก่อน
เออ
เอาไปกินกาแฟ
มันบ่เหลือดอก
บัดนี้นี่ มื้ออื่นตกลงไปอยู่บ่ มื้อวานไปนี่แหละ
เอามื้ออื่นบ่แม่นมื้อบุญแหม
บ่แม่น
บ่
วันที่ 2
วันที่ 2 อยู่ แต่ว่าวันจังหันมื้อวันที่ 3 พุ้น
โอ้ วันที่ 3 ผู้ใดพาเธอไป
จักบ่ทันได้ถามกันอยู่
เพราะว่าคันบ่แม่น อันยายบ่ไป
เออ
ยายสิบอก
เออ
ไปผู้อื่นยายบ่ไป
ว่าได้ถามกันอยู่จัก
บอกไว้ก่อน
เออ
บาดนี้นี่
จัก
ปีนี้เธอสิไปจำพรรษา
เอา
มันคือเป็นจั่งซั้น
ก็ว่าสิไปนี่ล่ะหั้นจักจั่งใดดอกเบิ่งก่อน
เนาะมันเป็นจั่งใด
เออ
ยายแต่ว่ายายก็ไปซุมื้อล่ะไปวัดแต่ว่าเบิ่งแล้วมัน
เออ ก็ว่าสิไปนี่ล่ะ แต่ว่าก็เบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นแนวใด
มันสิมีจักคน
เออมันสิมีหมู่บ่หั้นจั่งซี้นะ
มันสิมีคนบ่
เออมันสิมีหมู่บ่ก็แม่เฒ่าอือก็ว่าอยู่เดะล่ะ เออแม่เฒ่าอือก็ว่าจักสิไปไสน้อเฒ่าก็สิบ่มานี่หว่าว่าซั้น
มันบ่อึดดอกทางไปแต่มันไกลซื่อ
เออ เทิงก็ยากยายเทิงกรีดจอกกรีดยางซี้นะยากยาก
เข้าใจอยู่ แต่เราบ่สะดวกสบายเราก็บ่ไปแล้วมัน
เออก็จั่งว่าจักจั่งใดดอก
แล้วซั่นก็ ฟังอาจารย์นั่นเทศน์โลด
จักเป็นจั่งใดดอก
บุญบ่ได้อยู่วัดเนาะอยู่ใจเจ้าของนี่แหม
อืม นั่นล่ะเบิ่งกันเด้อแต่ว่าก็อยากไปอยู่ดอก
แล้วแต่
หนึ่ง
คันไปบวชชีพราหมณ์นี่ยายเฮ็ดนำเลยยายมักจั่งซั้น
สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด
อันนี้ศีลอุโบสถเนี่ย ไปจำศีลอุโบสถ
เออ มันเป็นความยากความยากเนาะเงินทองก็อึดอยากอยากหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ ตราบใดมันยังอันนั้นอยู่มัน
ก็หากสิไปอยู่ดอกยายก็หากสิไปอยู่
อืม อืม
ได้ยินแม่อือว่าอยู่
อืม
ว่าสิไปอยู่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออบุญยายนี่คันสมมุติขี่รถเป็นพู้นแหล้ววัดกุศลบุญแหล้ว มันดีนะมันแบบว่าได้ฟังธรรมเดะนี่ไปวัดต้องได้ฟังธรรมที่ยายก็อ่านมาอยู่เดะหว่างหนึ่งนี่ก็ได้
ไปไสก็ได้เบิดล่ะคันมันมีเวลามันไปได้
อืม แต่ว่าอยู่บ้านเราจักปีละเคยได้ฟังธรรมะบ่นี่ เพิ่นก็บ่
บ่คันได้โสกันอยู่
เพิ่นก็บ่เคย
เออ
เพิ่นก็บ่เคยบรรยายธรรมให้ฟังเทศนาให้ฟังจั่งซี้นะ
บาดทานี้หั้น
พระก็บ่เคยโมทนาบุญนำแม่ออกจักเที่ยตำสมว่าเราไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็บ่เคยโมทนาสาธุนำจักเที่ย <laughs> บ่แม่นว่าแต่เราสาธุนำพระพระก็ต้องสาธุนำเราพร้อมเดะ
วันที่ 10ได้เข้าพรรษายาย
อืม
วันที่10ได้เข้าพรรษา
อันนี้สิเข้าพรรษาเบิ่งปฏิทินอยู่
เออ
ไปเป็นห่วงหน้าพะวงหลังก็บ่ได้อีกแล้วบ่ได้สาธุนำกัน
เออ
ยากอยู่เด้อบุญเพื่อสิได้ เพราะว่ามันบ่พร้อมกันเด้ ทั้งหนึ่งก็จมอยู่เรือนนี่ล่ะบัดนี้ เปรียบเทียบเด้
อืม
งานเป็นยังวะ
ผู้ใด
ระเบิด
รถโรเบิร์ตบ่รถ
ถอยขึ้นมา
มาแม่ล่ะ
โทษคันงามๆ
อืม เราขี่มอเตอร์ไซค์วันไหนเราเก็บแอว
นี่ ขี่เฮ็ดหยังรถงามมีอยู่ขี่รถตายไปเอาไปนำบ่ได้
พิธีแล้ว
พิธีอีหยังพิธี
ฮัลโหล
อีหยัง
Where you go?
เราสมบัติ
ไปทำไม Finish? No.
เศร้าแล้วบ่
แค่นิดหน่อย
No, นิดหน่อย Problem for ไป
อืม
เจ็บเลย
หาหมอแล้วก็แล้ว
Why you no go doctor checking for?
Yesterday go eating medicament.
อืม
6 โมง I go doctor มา check.
Yes.
ฉีดยา
Free.
เอามาที่
มาฉีดยา
Tomorrow go
ยาบ้านทุ่ง
Go German เนี่ย one I die or no die.
อ๋อ
Switzerland no one.
อือฮึ
German นิดหน่อย Okay, see you.
โอเค see you man.
ไปฉีดยาฟรีซุมื้อติ
หืม
ไปฉีดยาฟรีติ
Motorcycle here mechanic.
เออ
No starting.
No starting. Why? I know that.
You why?
แม่บักใจบักใจไปเฮ็ดงานไสบ่
โอเค
ไปอยู่ เออกรีดยางก็ไปซุมื้อ
เออ ไคอยู่ค่ะ เออ คอยรอ
ไปอยู่ ก็พอดี 300 แล้วกับตาเอาไปเนี่ยก็มี อันซุมเหลือก็เอาไว้หั่นซะก่อน
เออ เออ
ซุมนั้นก็
อันว่าขึ้นบวชเป็นพระมันลำบากเด้อ อย่าสิว่าพระง่าย
บ่ง่ายแล้ว
ห้ามออกจากวัดพร้อม ถ้ามีธุระจำเป็นดี สมมุติคืออย่างต่อยนี่มันเที่ยวเข้าแต่บ้านแม่นบ่ ช่วงนึงก็บวชนะ
มันบ่ได้เที่ยวเด้ล่ะ
บ่ได้เที่ยว แต่ว่าย่างออกมาอยู่ ออกมารอเฮียนยาย
เอาเฮียนอีเกียมันมาอยู่
เออ ห้ามออกจากวัดกันอยู่
เออ
เบิ่งในหนังสือดิ
เออ เที่ยวเข้ามาเฮียนอีเกียม
นอกจากว่าป่วยไข้ พ่อแม่ญาติพี่น้องป่วยก็ได้
แล้วจะมีหลายแนวเหรอยาย
เพิ่นจำพรรษาย้อนหลัง
มีหลายแนวหลายอันล่ะ
แม่น
ซุแนวซุอันล่ะ
เออ มันอยู่ยาก
มันยากอยู่ สิกก็ดี บ่สิกก็ดี
นั่นล่ะ มันสิก็ดีคือกันล่ะ บอกมันไปบวชต้องคืนขึ้นวางเดี๋ยวก็ไปบ่
มันบ่ไปไส
บ่ไปก็ย่างมัน แต่ว่ามันบ่สร้างความเดือดร้อนให้ก็พอแล้ว
มันบ่ไปไสก็สิสู้กันอยู่จั่งซี้ล่ะ จักเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เออ เฮ็ดหยังก็ซ่างมัน แต่ว่าอย่าเฮ็ดให้เฮาเดือดร้อน พอ ก็ดีอย่างหนึ่ง แต่มันบ่ไปหาเรื่องมา ติดคุกติดตาราง ติด
มันเฒ่าแล้ว
โอ้ย ก็เฒ่าละ เฒ่ามันบ้า
เฒ่าแล้ว